สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องสรุปพุทธประวัติ เด็กๆพร้อมจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องสรุปพุทธประวัติกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าพุทธประวัติกันก่อนดีกว่าค่ะ พุทธประวัตินะคะก็คือประวัติของพระพุทธเจ้านะคะนับตั้งแต่ประสูติหรือว่าเกิดนะคะจนกระทั่งปรินิพพานหรือเสียชีวิตการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะมากยิ่งขึ้น เด็กๆไม่ต้องจดนะคะเดี๋ยวไปพร้อมกับครูฝนเลย ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูพุทธประวัติตอนที่พระพุทธเจ้านะคะประสูติหรือว่าเกิดกันบ้างนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะนะคะทรงเป็นพระราชโอรสนะคะของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายานะคะแห่งกบิลพัส เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงประสูติหรือเกิดนะคะในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกใต้ต้นสาละณลุมพินีวัน และหลังจากที่พระองค์เนี่ยประสูติได้เจ็ดวันนะคะพระมารดาเนี่ยก็สวรรคตนะคะหมายถึงตายนั่นเองค่ะพระเจ้าสุทโธทนะนะคะผู้เป็นพ่อเนี่ยจึงให้พระนางมหาประชาบดีโคตมีนะคะผู้เป็นน้าเนี่ยมาดูแลเจ้าชายนะคะสืบต่อมาเมื่อเจริญวัยนะคะเจ้าชายเนี่ยก็ได้รับการศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษาและเมื่อพระชนมายุนะคะได้สิบหกพรรษาหรือสิบหกปีนะคะก็ได้อภิเษกสมรสนะคะหรือแต่งงานกับพระนางยโสธราหรือเรียกชื่อหนึ่งว่าพระนางพิมพานะคะและก็มีพระโอรส หรือลูกชายนะคะหนึ่งพระองค์มีพระนามว่าราหุลค่ะนี่คือพุทธประวัตินะคะตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติหรือว่าเกิดนั่นเองค่ะเด็กๆคะ วันหนึ่งนะคะในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้เสด็จออกไปนอกเมืองและได้ทอดพระเนตรเห็นนะคะคนแก่คนเจ็บคนตายก็เกิดความสลดพระทัยและคิดว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดทุกข์นะคะไม่มีใครเนี่ยที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้พระองค์นะคะได้เห็นนักบวชรูปหนึ่งซึ่งมีกิริยาสงบเรียบร้อยก็ทรงเกิดความเลื่อมใสจึงทรงตัดสินพระทัยนะคะออกผนวดหรือบวชนะคะก็เพื่อแสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์และนี่นะคะก็คือรูปภาพตัวอย่างเจ้าชายสิทธัตถะนะคะทรงทอดพระเนตรเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและก็นักบวชค่ะ ต่อไปค่ะ ในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยต้องตัดสินพระทัยนะคะ ก็ต้องทรงจากพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพาและพระโอรสนะคะ หรือพระราหุลนั่นเองนะคะ ที่พระองค์เนี่ยทรงรักยิ่งเพื่อเสด็จออกผนวดหรือบวชนะคะ เมื่อถึงใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมานะคะ จึงทรงผนวดด้วยตัวของพระองค์เอง และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงผนวดนะคะ ใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมา ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพุทธประวัติตอนที่พระองค์เนี่ยตรัสรู้กันบ้างนะคะ หลังจากที่ทรงผนวดแล้ว พระองค์นะคะก็แสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์โดยการทรมานร่างกายของตนเองเนี่ยจนซูบผอม แต่ก็ไม่พบทางนะคะแห่งการพ้นทุกข์ จึงทรงเปลี่ยนวิธีการนะคะ มาเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิต นั่นก็คือนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาและก็กระทำแต่ความดีนะคะ เมื่อพระชนมายุครบ สามสิบห้า พรรษาหรือ สามสิบห้า ปีนะคะ พระองค์เนี่ยก็ได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันขึ้น สิบห้า ค่ำนะคะ เดือนหก ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพุทธประวัติตอนที่พระพุทธเจ้านะคะ ปรินิพพานหรือเสียชีวิตกันบ้างนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้แล้วก็ได้ทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ เป็นระยะเวลานะคะ ทั้งสิ้นเนี่ย สี่สิบห้า ปีก็จะมีพุทธสาวกเนี่ยเป็นจำนวนมากมายเลยนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยเสด็จดับขันธปรินิพพานนะคะ ในขณะที่พระองค์เนี่ยมีพระชนมายุนะคะ ได้แค่ แปดสิบ พรรษาหรือ แปดสิบ ปีนะคะ ที่ใต้ต้นสาละณเมืองกุสินารา ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะคะ และนี่นะคะก็คือรูปภาพตัวอย่างพระพุทธเจ้านะคะ เสด็จดับขันธปรินิพพานนะคะ ที่ใต้ต้นสาละเมืองกุสินาราค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ครูฝนก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ ครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับสรุปพุทธประวัตินะคะ ให้กับเด็กๆอีกหนึ่งครั้ง สำหรับวันนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย